คิดจะสอนพ่อแม่ ว่าเนี่ยต้องอย่างนั้นอย่างนี้ จะไปบังคับพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้โดยการไปบอกหลวงปู่หลวงปู่ช่วยสอนพ่อหน่อยพ่อเป็นคนที่มีอีโก้เยอะมากเลยตอนนั้นยังเด็กวัยรุ่นอย่างนี้อย่างนี้หลวงปู่บอกว่า ชี้หน้าบาปจะไปสอนพ่อได้ไงเป็นลูกอ่ะยังไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ ก็ต้องให้เขาต้องดีกับเขาอย่างเดียวแต่เราต้องทำตัวของเราดี ก็จะไปจะให้หลวงปู่สอนพ่อจะไปใช้ให้หลวงปู่สอนพ่อให้พ่อมาเส้นนี้อย่างเงี้ย นี่จะไปเส้นอยู่หลวงปู่หลวงปู่ก็ไม่ยอมเส้นด้วย มีอะไรอย่างนั้นเป็นต้นเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าเนี่ยต้องมาสอนพ่อ แต่สุดท้ายในความเมตตาของหลวงปู่ พอพ่อเขาไปกราบจริงๆหลวงปู่ก็เมตตาสอนอยู่ดี ใช่ไหม เราก็ได้ตรงนั้น เห็นความเมตตาของครูบาอาจารย์ ซึ่งพอหลวงปู่ท่าน เมตตาส่องไปก็แล้วแต่ว่า ใครจะเห็นเปล่าเห็นตรงกับกูเลยกูไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้น อย่างเงี้ยกูไม่ได้เป็นซะหน่อยไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างเวลา ความไม่เห็นตัวเองเป็นอย่างเงี้ย นี่ก็พูดถึงคนทั่วๆไปนะ พูดให้ฟังว่าเออเรามานี่มาเพื่อดับทุกข์นี่หว่า เรามาดับที่การต้นเหตุของทุกข์นี่คือความผูกพันนี่นะ ที่ความผูกพันกับความกตัญญูนี่มันเรื่องเดียวกันไหมว่าก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันนะเรื่องอกตัญญูเพราะว่าก็เรียนต่อก็ไม่เรียนแล้วแม่ก็นั่งร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย นั่งร้องไห้ตรงหัวบันไดกุฏิ เราก็เลยคิดแต่ว่าน้ำตาแม่นี่จะไม่ต้องไหลฟรีแน่นอน ชีวิตนี้มอบให้แล้วแต่พระศาสนาเนี่ย ยังไงก็ต้องตายไปตรงนี้แหละแต่ว่ากุศลทั้งหมดนะจะต้องอยู่กับแม่ให้แม่โมทนา ใช่ไหม นู่นนี่นั่นไป ก็เลยโอ้ความผูกพันนี่นะ แต่ว่าไอ้ความนั้นน่ะใจที่มัน มีความเป้าหมายในการจะดับทุกข์ให้เห็นธรรม เห็นป่ะมันมีแบบนึงนะเห็นธรรมเพื่อดับทุกข์ กับดับทุกข์เพื่อเห็นธรรม สุดท้ายทั้งหมดคือธรรมทั้งนั้น ว่าเราจะมองความกังวลทั้งหมดเป็นธรรมไหมมองสภาพเขาหน้าตารูปร่างเขานี่เห็นเป็นธรรมไหมเนี่ยเออเป็นธรรมสภาพธรรมสภาพธรรมสภาพธรรมเนี่ย พ่อแม่ลูกคนใครมีภรรยาใครมีสามี อ๋อ อันนี้ที่เขาเรียกว่าสามีมันไม่ใช่นะมันจริงแล้วมันคือไอ้ที่มันเป็นอยู่มันมันเรื่องราวทั้งหลายที่มันผูกพันใจที่มันอยากให้เขารักเราใจที่ไม่อยากให้เขาจากเราไปอยากให้เขามาหาเราอยากให้เขาอะไรกังวลน่ะ นี่พอมันเป็นอย่างนี้เราจะเป็นยังไงสภาพธรรมที่มันเชื่อมต่อกันด้วยธาตุที่มันรู้กันนะใช่ไหมที่เราบอกว่ามันเกี่ยวข้องกันด้วยใจที่มันระลึกรู้ผูกพันเห็นป่ะมันระลึกรู้ผูกพันทั้งที่รู้ว่า ความผูกพันนั้นเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์แต่มันก็รู้ว่าผูกพันมันตัดก็ไม่ได้อะ ไอ้ความผูกพันนะแต่ถ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยในการจะยึดความผูกแล้วก็พันเนี่ยมันหมายถึงการที่มันจากกันไม่ได้ จากกันแล้วมันเจ็บมันเป็นทุกข์เขาไม่เป็นอย่างที่เราหวังไม่ได้มันทรมาน ใช่ไหมเขาต้องเป็นอย่างที่เราคิดหรือว่าบางทีเขาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วก็หมดมันมันอดห่วงไม่ได้มันกังวลไปหมด วิตกไปหมดเหนื่อยยากไปหมด เพราะอะไรทีนี้เพราะสติสัมปชัญญะเรา เราพอเรามาปฏิบัติเมื่อไหร่ที่เราใจสงบมันจะแยกแยะได้ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ อันนี้เป็นธรรมชาติ ลูกกตัญญูต่อพ่อแม่มันเป็นเรื่องที่ต้องทำแต่ลูกจะปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติแล้วจะทำยังไงดีทีนี้ก็ต้องปฏิบัติเมื่อกี้ไปคุยกับแม่บุญว่าเราโชคดีจังเลยเรามาแต่เด็ก แม่ถ้าเรารอให้แม่แก่แล้วเราค่อยมา ป่านนี้เราคงไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นหรอกปู่ก็ตายแล้ว เราไปตั้งแต่อายุยังน้อยๆแม่ยังสาวๆไม่ต้องมีใครดูแลโอเคจบเร็วสบายมองการไกลทีนี้พอมาถึงพวกเราตอนนี้ มันก็ยังไม่มีอะไรสายเกินไปไง พอเราอายุเยอะพ่อแม่ก็ชรามากขึ้น ก็ชรามากๆเลยตอนนี้ทีนี้หลายๆคนก็ไปไหนไม่ได้ละคราวนี้ก็ต้องดูแลพ่อแม่อย่างลูกที่ปฏิบัติธรรมนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตตัวเอง พูดให้คำตอบแม่นะว่าเออเราดูแลพ่อกับแม่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่เต็มที่แล้วในเรื่องนี้ในเรื่องของกายของเขาในเรื่องใจของเราเราก็ต้องทำใจของเราให้มัน ยอมรับไปเลยอย่างมันแก้ไม่ได้ ทำให้เขาเป็นสุขทำให้เขาได้สบายอุปนิสัยแก้ไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นสุขแล้วเรายอมรับได้เราใจเย็นเราสงบเรามั่นคงเราเป็นจิตใจเรามันเป็นเอก มันเป็นเอกเทศออกมาจากความผูกพันกับดูแลเขาได้อย่างมีสติและปัญญามากกว่าอารมณ์และความรู้สึก ดูแลได้ ไม่เหมาอารมณ์ไปหมด ไม่เอาไปแบกอารมณ์ไว้ส่วนใหญ่จริงๆแล้วที่เราแบกจริงคืออารมณ์นะ